สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเปลี่ยนโช้คหน้านะครับ ก็ดูปัญหานะครับ อุปสรรคเยอะนะครับ อันนี้ก็แก้ไปเรื่อยนะครับ ตอนแรกอะใส่ยางเบอร์นี้นะครับ เป็น 110 70 นะครับ พอเปลี่ยนเป็นโช้คเนี้ย สังเกตตำแหน่ง เพลาล้อจะอยู่ด้านในนะ ของเดิมจะอยู่ตรงนี้ อันนี้มันเปลี่ยนไปอยู่ตรงนี้ มันทำให้ติดด้านในนะครับ เนี่ย มันทำให้ติดซุ้มด้านในเนี่ย มันติดช่วงนี้มันจะเลี้ยวไม่ได้นะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นยางเล็กนะครับ เป็นเบอร์ 90เบอร์ 70 90 นะครับ เป็นแก้มเตี้ย ขอบแคบแก้มเตี้ยนะครับ ก็มันก็ไม่ติดนะครับ ต่อมาก็ จะต้องหาบูชนะครับตัวเนี้ย แล้วก็จับปั๊มของ ไอ อะไรเนี่ยยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับ โคลัมโดอะไรอย่าง ก็จะต้องหากึ่งกลางนะครับ ตอนนี้มันยังไม่ได้เนี่ยล้อยังฝืดอยู่สังเกต ผ้าเบรกนะครับ มันยังชิดไปทางข้างขวาอยู่เดี๋ยวต้องแก้ลองให้มันขยับมาด้านซ้ายนะครับ ตอนนี้มันยังฝืดอยู่ผ้าเบรกมันเฝืออยู่ข้างขวา เดี๋ยวค่อยๆแก้ไป ก็ แค่จะเปลี่ยนกระบอกโช้คแค่นี้โหปัญหาเยอะมากนะครับ แล้วก็โช้คตัวนี้มันรู้สึกว่ามันจะนิ่มไปไม่รู้ว่าเขาเซ็ตน้ำมันมาหรือเปล่า แล้วพอทำมาเรื่อยๆดูฝนตกนะครับ ขอบทางอยู่ตรงนู้นครับ น้ำเข้ามา แทบจะทำงานไม่ได้แล้ว ก็ต้องรีบใส่ล้อให้เสร็จก่อนเพื่อที่จะขยับรถเข้ามานะครับ ฝนก็ตกหนักนะครับช่วงนี้ ดู ฟ้าก็ไม่ครึ้มเท่าไหร่แต่ว่าตกแบบว่าน้ำเยอะมากอ่ะไม่ใช่ตกแบบลมแรงอ่ะตกแบบ ลมเบาๆไม่ได้ใหญ่เลย ก็เดี๋ยวรอชมกันนะครับ เดี๋ยวสายเบรกก็ยาวไปเดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะครับ ที่จะแต่งเนี้ยแล้วของมันไม่มีตรงรุ่นนะครับ ก็ต้องทำใจนะครับ มันจะต้องหา ประยุกต์ DIY ไปนะครับ ตอนแรกนะครับ เมื่อวานนี้ผมกลับไอ้ตัวเพลาเนี่ยไว้ด้านหน้านะครับ แต่มันก็แปลกๆนะครับเพราะปั๊มเบรกเมื่ออยู่ด้านหน้าด้วยมันจะมา คูณแถวๆนี้ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้บังโคลนนะครับ มันจะอยู่สูงนะครับ มันน่าเกลียดเดี๋ยวต้องเปลี่ยนบังโคลนใหม่อีก นี่แค่เปลี่ยนโช้คนะครับโอ้โหแทบจะต้องรื้อชุดหน้าใหม่หมดเลย ดีนะครับว่าถ้าเกิดแผนเนี้ยไม่ได้อาจจะต้องเปลี่ยนชุดแผงคอใหม่นะครับ ให้มันเยื้องมากกว่านี้ แผงคอเดิมมันก็เยื้องนะครับ เนี่ย อันนี้แกนอยู่นี่นะครับ แล้วก็ ตัวแกนจับโช้คอ่ะมันก็เยื้องมาด้านหน้าแล้ว มันก็หลบมาให้เต็มที่แล้ว แต่มุมคัตเตอร์มันตรงๆนะครับตัวเนี้ยมันมุมมันไม่ได้เฉียงมาก มันก็เลยติดด้านในนะครับ อันนี้ก็ หลบเรียบร้อยก็สามารถโหลดขึ้นได้นะครับเนี่ยมันสามารถโหลดขึ้นได้อีก สังเกตรอยที่มันเด้งมาอยู่ช่วงนี้ก็อาจจะโหลดได้สักนิ้วกว่าๆนิ้วครึ่ง2นิ้วเนี่ย แต่ก็ต้องดูนะครับว่ามันจะเตี้ยเกินไปหรือเปล่าเพราะว่าจังหวะเนี้ย พอโช้คมันยุบตัว พอเราขึ้นนั่งอ่ะมันก็อยู่ประมาณนี้แหละเหมือนโช้คมันนิ่มไปต้องไปเซ็ตน้ำมันเซ็ตสปริงใหม่ แล้วค่อยโหลดขึ้นไปนะครับ ก็คลิปนี้เอามาดูคร่าวๆนะครับเอามาสร้างแรงบันดาลใจหน่อยเผื่อใครกำลังท้อนะครับตอนนี้ผมกำลังท้อมากเลยเนี่ยไม่รู้จะจบหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องหาลองให้มันพอดีนะครับ บูทก็ซื้อมาแบบ ตัวเนี้ยแล้วก็ตัวทองมาตัวเงินมาส่งกันมั่วหมดนะเอาแค่งานจบไปก่อนแล้วค่อยมาวัดขนาดแล้วก็สั่งซื้อบูทใหม่อีกที โอเคก็บางคนต้องสั่งใหม่ เป็นสั่งแบบจับกับกระบอกโช้คคลิปนี้ไปก่อนก็ดูคร่าวๆแล้วรอดูตอน เสร็จงานนะครับมาดูว่าตัวรถส่งของเราอ่ะมันจะแต่งทรงซิ่งได้ขนาดไหนนะครับเผื่อใครจะเอา รุ่นนี้เอาไปแต่งดูเผื่อเป็นแนวทางแล้วกัน ยางก็เตี้ยๆเลยยางก็ขนาดเท่ากับ เนี่ยขนาดเท่ากับขอบ10นิ้วใส่ยาง300นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ16นิ้ว ขอบ12แต่ว่าขนาดเท่ากับ10นิ้ว ใส่ยาง300ก็ยางมือนี้เผื่อใครจะไปลอกนะครับ70 90แต่ว่าผมว่าขอบไอ้แก้มมันบางไปหน่อย ถ้าแก้มสัก90 90 60ผมว่าแจ๋วนะแต่ว่ามันหาไม่ได้นะครับเอาด่วนๆไว้ก่อนใช้งานไปก่อนนะครับ คลิปนี้ไปก่อนเดี๋ยวนั่งจับเรื่อยๆแล้วเสร็จแล้วมาอัปเดตให้ดูกันนะครับ